สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านลิซ่าเหลียทองแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีทุกคนทุกัท่านนะคะ
บ
เข้ามารับชมวิดีโอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวน้อยแล้วก็พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ ดูท่าหลับวันนี้น่ารักตุมุตะมิมากๆเลยนะคะดู สาวน้อยลิซ่านะคะ ขมหน้าม้าหนู น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ อืม เอ็นดูหนูไหมคะ หนูนอนหลับแบบให้พ่อควานกล่อมแบบสบายใจเลย เดี๋ยวนะ เห่อไหมคะพ่อควาน
เหนือ
<chuckles> เห่อมาก
เหนือ
เห่อเพราะว่าสม สมดั่งใจปรารถนา
ครับ
ขายาวมากๆเลย ขายาวจนแบบ ดูท่านอน ต้อง ต้องพับขานะคะ หลับแบบนี้เหมือนใครนะ ทุกท่านคิดว่ายังไงคะ เหมือนแม่ใบหยกหรือว่าเหมือนพ่อดอลล่าร์ เนี่ยนะ เราจะให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ มาทายกันนะคะว่า หนูลิซ่าน้อยของเรานะคะ จะคล้าย คล้ายแม่ใบหยกหรือว่าพ่อดอลล่าร์ อันนี้ลูกใครคะพ่อควาน
นี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ คุณพ่อดอลล่าร์นะครับตอนคลอด
คุณพ่อดอลล่าร์ตอน ตอนเด็กๆนะคะ นะมาดูใกล้ๆหน่อยพ่อควาน
อ่า อันนี้ อันนี้แม่ควานหน่อยนะครับ
<chuckles> อันนี้แม่ควานหน่อยนะคะ นี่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 เล็กๆเนี่ย นี่นะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนไหม เหมือนลิซ่าน้อยของเราไหมคะ รูปนี้หน้าผากเหมือนกันมากเลย แล้วก็ผมดกๆเหมือนกันเลยนะคะ รูปนั้นชัดไหมพ่อ รูปนี้ไม่ค่อยชัดเลย
อันนี้ก็ชัดอยู่นะครับ
นี่ นี่ค่ะ พ่อดอลล่าร์ พ่อของหนูลิซ่าน้อยของเรานะคะ แม่ควานคิดว่านะ ทรงหน้าแล้วก็โครงหน้านะคะ เหมือนมากนะคะ
ถอดแบบมาเลย
<chuckles> เหมือนถอดแบบมาเลยนะคะ พ่อควานคิดว่ามีส่วนไหนคล้าย คล้ายแม่ใบหยกของเรา
แม่ใบหยก แม่ใบหยกน่าจะเป็นโครงสร้าง
โอ้น่าจะเป็นโครงสร้างหลังก้านกล้วย
อ่า อ่า หลัง
หลังก้านกล้วยนะคะ โอ้โห
หลังกับหาง
ทั้งตัวมีแค่หลังกับหาง <chuckles> นอกนั้นคือถอดแบบพ่อมาเลยนะคะแต่หนูเป็นผู้หญิงเหมือนแม่ใบหยกนะ
ครับ
เล็บ เล็บเท่าไหร่นะพ่อควาน
เล็บสิบหกครับ
เล็บสิบหกนะคะ
หน้าสี่หลังสี่
เล็บน้อย
ข้างหน้าข้างข้าง
ๆน่ารักมากๆเลย ดู ดูปากน้อยๆของหนู
ฮัลโหลครับ
อืม เอ็นดูไหมคะ แม่ๆคิดว่าเหมือนแม่ใบหยกหรือพ่อดอลล่าร์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อืม แล้วก็คุณแม่ใจดีของเรานะคะ หน้านี่คือไม่ไม่เหมือนเลยแหละ มาไม่เหมือนแม่ใบหยกสักนิดเลยนะคะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน สิ่งที่เหมือนก็คืออะไรรู้ไหม
เฮ้ย อะไร
นิสัย
นิสัยเนาะโอ้ขอให้ได้นิสัยแม่ใบหยกเพราะว่า
อ่า อ่านิสัยแม่
แม่ใบหยกคือใจดีมากนะคะนี่เขาบอกว่าหลังหลังนี้ใช่ไหมโครงก้านกล้วยนี่ใช่ไหม
อ่านี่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 จุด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 
อืมแล้วก็ดูแม่ใบหยกของเราอ่า <laughs> มีแค่หลังกับหางเหมือนแม่แม่จะน้อยใจไหมเนี่ย <laughs> อุ้มท้องมาตั้งอะไรหนึ่งปีกับสิบเดือน มีแค่หลังกับหางที่เหมือนแม่
ครับ
<laughs> เนี่ยดูดูไปขาดูดูขาน้อยๆของเขา นี่ ยิ่งนอนยิ่งหลงยิ่งนอนยิ่งน่ารัก <laughs> แม่ควานก็หลงไม่ไหวแล้วนะคะเอ็นดูเหลือเกิน นอนแบบตะมุตะมิน่ารักจริงๆเลยค่ะ
นี่แม่สังเกตให้แม่ดูดูหน่อย
อืม
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
อันนี้คือหัวใจ
โอ้หัวใจหัวใจ
นี่นี่ไงหัวใจเขาเต้นอยู่นี่ไง นี่
อืม
นี่เห็นไหม
อุ้ยหัวใจช้างอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
ดูดูสังเกตดูดีๆนะคะ ตุ๊บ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 อืม
เขาได้พักผ่อนหัวใจ
ก็ได้พักผ่อนเต้นเป็นจังหวะเลย
แล้วก็ ช่วงนี้เขาเหมือนเหมือนยังเป็นเด็กอยู่หัวใจอาจจะเต้นเร็วหน่อย
อืม
อ่าเพราะว่าต้อง เอ่อเอาออกซิเจนนะครับเข้าไป ถอยลูกถอยถอยยกถอย พอต้องเอาออกซิเจนนะครับเข้าไป เยอะๆนะครับเวียนมาลูกมา มายกถอยลูก ถอยลูกมา
อุ๊ยมีเสียงกลด้วยนะคะ พ่อควานแอบขำ <laughs>
เสียงกลเนอะ หนูบอกว่าแม่ทำแม่ทำที่ให้หนูนอน
อืมจมูกโด่งมากเลยนะคะจมูกโด่งมาก หนูหลับลึกจริงๆค่ะหลับจนแบบ เสียงกรนออกมาเลยนะคะโอ้เอ็นดูไม่ไหว
ถอยลูกถอยถอยยก
พ่อควานเห่อลูกสาว น่ารักเกินเบอร์ อืม เรามาดูใบหูบ้างนะคะ ใบหูเหมือนไหม ก็มีความคล้ายอยู่นะ
อ่ามีความคล้ายอยู่นะ
มีความคล้ายแม่ใบหยกอยู่นะคะ
แต่ใบหูใหญ่มาก
อืม
ใหญ่เหมือนแม่
อืม ใหญ่เหมือนแม่แล้วก็สลวย
อ่า
ตรงนี้เขาสลวย
อืม
อืม มีใบหูที่คล้ายคลึงกับคุณแม่อยู่นะคะ เพราะแม่ใบหูแบบใบหูเขาจะสลวยสลวยในช่วงตรงนี้นะคะ อืม
แต่ดูๆไปแล้วตอน ตอนแม่พวงเพชรตอนนั้นก็ ก็ยังไม่ ไม่ใหญ่มากนะครับ
ใช่ใช่ ตุปุเหมือนแม่ใบหยกเลยนะคะ
อืม หางสวยด้วย
หางสวยด้วยทุกวันนี้
ตัวนี้แม่ แม่พวงเพชรไม่มีหาง
ให้ดูอีกรอบนะคะ นี่คือพ่อดอลล่าร์นะคะ พ่อของน้องลิซ่าน้อยของเรานะคะ รูปนี้เหมือนนี่ รูปนี้เหมือน เหมือนมากเลยค่ะ โอ้ รูปนี้แบบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ จน จนพ่อดอลลาร์เป็นพ่อพันธุ์นะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ <chuckles> มีสาวๆจองคิวไว้เพียบเลย เพราะว่ากำลังหายตกมันด้วยนะคะ เพิ่งจะหายตกมัน เขามีความเชื่อไหมว่าถ้าหายตกมันน้ำเชื้อกำลังจะดีใช่ไหม
ใช่ครับ หายตกกับก่อนตก
อืม
เนี่ย อันเนี้ย ผสมพันธุ์ได้ห้าครั้งแล้วก็ตกมันเลย
อืม ความโอกาสที่จะติดมีกี่เปอร์เซ็นต์ สูง
สูง
อืม
เพราะเหมือน เหมือนน้ำค้าง อ่านะ
น้ำน้ำเชื้อจะดี
เหมือนน้ำเชื้อเขา เขาแข็งแรง
อ่า นี่ก็เป็นความรู้เหมือนกันนะคะ ไม่น่าแหละสาวๆต่อคิวเพียบเลยนะคะ พ่อ พ่อดอลลาร์กำลัง กำลังหายตกมันนะคะ แล้วก็ให้ลูกเชือกไหนคือแบบมีแต่โครง โครงหน้าแบบสวยเนาะนะคะ โครงหน้าสวย แล้วก็ขนดกดำผิวสวยนะคะ หือ เอ็นดูท่าหนู เดี๋ยวให้ฟังเสียงกรนอีกรอบนะคะ ก็อาจจะมีเสียงแบบเหมือนเสียงรถนะคะ เพราะมีรถแบ็คโฮนะคะ มาขุด ขุดอ่า
ขุดดิน
ขุดดินอยู่ใกล้ๆนะคะ อืม น่ารักเกินเบอร์จ้า อ่ะพ่อควาน อ่ะยิ้ม อ่ะ อ่ะ กอบ ออ อดกอดหน่อย เอ้ย หลง <chuckles> เชื่อเถอะว่าแม่ๆน่ะอิจฉาเธอเป็นร้อยเลย <chuckles> อิจฉา อิจฉาพ่อควานได้นอนกอดลูกสาว ลูกสาวลิซ่าน้อย โอ้ย ดูแม่ใบหยก แม่ใบหยกก็อยากจะกอดด้วย <chuckles> อยากจะกอดด้วย
ช่วยบลูก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปลุกลูกนะลูกเพิ่งนอน
อย่าเพิ่งปลุกลูกนะ กำลังหลับดีเลย เนี่ย อืม เป็นคุณแม่มือใหม่ที่ โอ้โห แบบยกนิ้วโป้งให้ ยกแล้วยกอีกนะคะ อืม ตายแล้ว ใครเห็นก็ต้องแบบอิจฉาพ่อควาญแน่ๆเลยนะ ได้มานอนกอด เจ้าหนูลิซ่าน้อยของเรา
กอดแรกของพ่อ
กอดแรกของพ่อ โอ้ยตายแล้ว แม่ควานก็ยังอิจฉาเลย แม่ควานยังไม่มีแบบโอกาสได้กอดแบบนี้เลยนะคะ
โตวันโตคืนนะลูก
โตวันโตคืนนะลูกนะ แข็งแรงแข็งแรง
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
คำคูณคำคูณ นี่เป็นหนึ่งวันแรกของหนู ที่ได้ลืมตาออกมาดูโลกใบใหม่ ขอให้มีคนรักแล้วก็เอ็นดูหนูเยอะๆนะคะ สาวน้อยลิซ่า ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง <chuckles> เอ็นดูจริงๆ ดูขายาวมาก <chuckles> ไหนลองลองเอาข้อศอกพ่อวัดดูสิ โอ้โห
ช่วงตัวเขาใหญ่
อืม โครงสร้างเขาใหญ่นะ เกินคาดนะ เกินคาดจริงๆนะคะ อืม อะไรคุณแม่ ไม่ต้องปลุกเลย กินไปเลย กินบำรุงเยอะๆนะคะ <chuckles> น่ารักจริงๆ แบบยิ่งนั่งดูยิ่งนั่งอมยิ้มเนาะพ่อควานเนาะ <chuckles>
นั่งรู้สึกมีมีความสุข
รู้มีความสุขนะคะ น่ารักเกินเบอร์ โอเค นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของเรานะคะ แล้วก็จะไลฟ์สดไปด้วยนะคะ สลับลงคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ เผื่อแบบมีบางท่านเนาะ เวลาไม่ตรงกับเราไลฟ์สด เราก็จะถ่ายวิดีโอคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะคะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ช่อง Lisa เหรียญทอง Family ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ